ฟ้าทะลายโจร สมุนไพรไทย ทลายรังโจร ถล่มพิษไข้หวัด ให้ราบเป็นหน้ากลอง I love you too much หรือ I miss you so much เป็นเรื่องดีนะคะ แต่ถ้าไอเจ็บคอ <coughs> very much น้ำมูกไหลหรือมีไข้ร่วมด้วย ไม่ดีแน่ๆค่ะ เมื่อป่วยมายาก็ต้องจัดไปและยาแผนตะวันตกที่ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกของเรามาตลอดเลยนะคะ วันนี้มีอีกทางเลือกหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่ายาชนิดนี้ใกล้กันแต่อย่าดูแคลน นั่นก็คือยาฟ้าทะลายโจร สมุนไพรไทยใช้ปราบไข้บรรเทาอาการโรคหวัดได้ดีนักแล ไม่ว่าอเจ้าจะมีอาการไอเจ็บคอ น้ำมูกไหล มีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกาย กินน้องฟ้าของเราที่พร้อมออกปฏิบัติการทลายรังโจรถล่มพิษไข้หวัดที่มาลุกรานเราให้ราบเป็นหน้ากลอง อย่างโรคโควิด สิบเก้า ที่ว่าแน่ เคยเจอกองกำลังน้องฟ้าของเรา ต้องถอยทัพกลับบ้านไม่ทัน ยาฟ้าทะลายโจร สมุนไพรไทย มีดีที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบต้องบอกต่อจริงๆค่ะ ยาฟ้าทะลายโจรบรรเทากลุ่มอาการไข้หวัดและโควิด สิบเก้า แต่อย่าลืมว่าเราต้องอ่านฉลากยาก่อนใช้ทุกครั้ง และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หรืออาจจะปรึกษาแพทย์แผนไทยใกล้บ้านก็มั่นใจได้อีกค่ะ ย้ำกันลืมค่ะ เจ็บป่วยคราใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอนะคะ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข